ครับสวัสดีครับ ผมนายสุวิทย์ศรีแป้นนะครับเป็นประธานกลุ่มนะครับกลุ่มลำสินกรีนนะครับกลุ่มลำสินกรีนก็คือเป็นกลุ่มของน้องๆนวัตกรนะครับแล้วก็มารวมตัวกันแต่ว่ามาทำโครงการนี้ เพิ่มมาจากโครงการของนวัตกรชุมชนนะครับก็คือเป็นโครงการของ Project Brief นะครับสมาชิกในกลุ่มก็มีทั้งหมด50ท่านนะครับก็มีกลุ่มของน้องๆนวัตกรและกลุ่มของผู้นำชุมชนแล้วก็กลุ่มของผู้ประกอบการในตำบลนะครับสิ่งที่ต้องการก็คือว่าอยากให้นักวิจัยนะช่วยมาถ่ายทอดในเทคโนโลยีความรู้เกี่ยวกับการ แปรรูปผลผลิตมังคุดนะครับให้เป็นน้ำดื่มเพื่อสุขภาพแนวใหม่นะครับที่เป็นสิ่งที่โดนใจสำหรับวัยรุ่นหรือว่าคนที่รักสุขภาพนะครับ สิ่งที่อยากได้ในกระบวนการผลิตก็คืออยากจะมีกระบวนการผลิตที่ เข้าใจง่ายแล้วก็คนในชุมชนสามารถทำกันเองได้ครับโดยอาศัยใช้กระบวนการในการผลิตที่อาศัยเทคโนโลยีเข้ามาช่วยครับแล้วก็อยากจะได้เป้าหมายคืออยากจะได้โรงเรือนที่มีคุณภาพจนไปถึงได้อย.นะครับ ในเรื่องของการตลาดก็อยากจะเป็นเรื่องของอยากจะเป็นไปเจาะกลุ่มตลาดที่เป็นกลุ่มลูกค้าแนวรักสุขภาพและก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ เข้าถึงกลุ่มลูกค้า ได้ทั้งขายได้ทั้งระบบออนไลน์ แล้วก็ระบบที่เป็นของฝากด้านบรรจุภัณฑ์ก็อยากจะเป็นบรรจุภัณฑ์แนวใหม่ที่สามารถถนอมอาหารได้แล้วก็ รักสิ่งแวดล้อมครับครับก็ขอบคุณมากครับก็ โครงการก็นำเสนอประมาณนี้นะครับ
ที่นี่ลำสิน แหล่งรวมทรัพยากรมากมาย ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ หรือจะถ่ายรูปสวยๆแนวคาเฟ่ และกินผลไม้สดๆจากสวน
สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับครับ ผม นายสุวิทย์ศรีแป้นนะครับมาสัมภาษณ์ผู้ใหญ่นิกรนะครับ ผู้ใหญ่นิกรมีมุลเอียดนะครับครับสวัสดีทีครับครับ วันนี้เรามาสัมภาษณ์ในหัวข้อที่ว่าการที่ ชุมชน ของผู้ใหญ่เนี่ย มาเชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยวในอดีตที่ผ่านมาที่ผู้ใหญ่ทำยังไงบ้างครับ
คือที่ผ่านมาคือ เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย เราเน้นแต่ก็ให้นะครับเน้นให้ที่เอาดึงเอาทรัพยากรที่มันมีอยู่แล้วในชุมชนเนี่ยมาประยุกต์มาปรับใช้ ให้เกิดโอกาสในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมา โดยอาศัย ของหน่วยงานภาครัฐต่างๆเข้ามาเชื่อมโยงเรื่องของการท่องเที่ยวกีฬาด้วย
ว่าถ้าเกิดมีเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยสามารถช่วยหรือว่าอำนวยประโยชน์ให้กับชุมชนได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ผมมองว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็ระดับต้นๆด้วย เพราะว่าอย่าง ภาคการเกษตรเนี่ย เรามีแปลงอยู่แล้วเนี่ยแต่เราจะทำยังไง ให้แปลงเนี้ย มันมีศักยภาพ เรื่องของการผลิตเพิ่มขึ้น ตรงเนี้ยเราต้องหนึ่งเราต้องเอาความรู้เข้ามาจากพัฒนาองค์ความรู้สองแล้วก็นำเทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้เรื่องของบางแปลงเนี่ย พืชแต่ละชนิดต้องการน้ำไม่เหมือนกัน ถ้าเรานำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เนี่ยตรงเนี้ยผมมองว่ามันจะขยายพื้นที่แปลง แล้วก็เพิ่มศักยภาพแปลงสู่ผลผลิตได้ครับ
ยังไงก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่มากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ